พี่ครับ สวัสดีฮะทุกคน มาตามนัด หัวยุ่งนิดนึงเมื่อกี้ไปนวดมา นวดหัวเส้นยึด เจ็บสุดๆ ผมมันต้านแรงโน้มถ่วงเนาะ ไหนซิจะบุ๊ก
มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไหนมาเพื่อน
ไปนวด มา
นวดที่ไหน
ฮะ
นวดที่ไหน
แถวบ้านเนี่ย
อ๋อ
ไม่มีอะไรแบบ เส้นมันตึงเนี่ย <laughs> ไปนวดหัวเส้น ร้อง ร้องลั่นเลย เป็นไงวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ ดีง่วงดีจะหลับแล้วเมื่อกี้เกือบหลับอะตอนที่โทรไปหามึงอะ
เออ
เออ
แต่ว่าหลับไม่ได้นะเพราะว่าวันนี้เรามีอะไรครับ
วันนี้เรามีสายรหัสเทวดา EP 2นะครับ
อืม
ใช่แล้วไหนมีใครรอดูบ้างพิมพ์มาหน่อยกดหนึ่งหน่อยจ้ะ
กดหนึ่งกดหนึ่ง
กดหนึ่ง ใส่ฟิลเตอร์กันหน่อยไหม
ฟิลเตอร์เหรอ ผมหน้าสด
อืม
ผมสดเลยแล้วกัน
ไหนใคร รอดูบ้างครับกดหนึ่งทีครับ
อืม ยังไงวันนี้นะครับฝากทุกคนด้วยนะช่วยกันดันแฮชแท็กด้วยนะครับกับแฮชแท็ก perfect 10 liner นะครับ
ใช่ แล้ว
EP 2นะจ๊ะยังไงก็ฝากดันแฮชแท็กหน่อย
ใช่ แล้ว
ใช่อ่ะ
หน้ามืดไปไหมเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ผมจะ รับหน้าที่เป็น
พิธีก
MC จำเป็นผมจะรับหน้าที่เป็น
ร
MC จำเป็น
อืม กดหนึ่งกดหนึ่ง EP 2มันยังไงนะฟอส
EP 2นะครับอ่ะผมจะถามก่อนว่าอ่ะผ่านมาแล้ว1 EP เป็นไงบ้าง
ถามผมเหรอ
เห็น feedback แล้วเป็นไงบ้างแฟนๆแบบชอบกันมากอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็มันมีหลายซีนที่รู้สึกว่าตลกก็จะเป็นแก๊งเพื่อนอาร์มก็จะมีปีโป้แล้วก็แซน
โป้ปีโป้กับแซนใช่
คุณตลกมากเลยนะ
ฮะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวมีตลกกว่านี้อีกปะซีนที่คุณซีนที่คุณ
อืม
ซีนที่คุณบอกผมอะ
เออน่าจะดี
เออ จริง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 ๆแล้วมันก็ ด้วยความที่เข้ากับปูนกับเจเจอ่ะแล้วแบบว่ามันสนุกอ่ะเอาจริงๆด้วยความที่บรรยากาศกองมันสนุกอ่ะ
อืม อืม
นี่เลยรู้สึกว่าเออมันทำให้ทุกอย่างมันสนุกด้วยแหละ
ไอ้ปูนกับเจเจมันเป็นคนเล่นอะไรพวกนี้มันแบบมันมีภาพในหัวนะที่มันแล้วมันก็เล่นของมันนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่จะไม่เตรียมมันจะเตรียมกันอยู่สองคนแล้วก็จะมาเล่นเออ
มัน มันคิด มันคิดแล้วแต่มันจะไม่บอกเราอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เฮ้ยแต่ว่าแก๊งคุณก็ไม่ธรรมดานะแก๊งคุณก็ตลกเหมือนกันนะเดรกกับ
เออ
เดรกกับเดรกกับมาร์กอะ
อ่า
ที่ แตะหัวอุ้ยร้อนเย็นอันนั้นเหมือนน่าจะอันนั้นเหมือนจะหลุดนะเหมือนจะน่าจะหลุดมั้งแล้วพี่นิวน่าจะเอามาใช้อะไรอย่างเงี้ย
เอาเหรอ
อืมใช่ปะไม่แน่ใจ
เฮ้ยมีน้องเอมี่ในไลฟ์ด้วยสวัสดีครับน้องเอมี่
โอ้ย พี่ปุ่นพี่ปุ่น พี่
อ๋อ
ปุ่นสวัสดีครับ
เมื่อกี้แอค GMMTV บอกว่าขอหนึ่งแอคหน่อยครับเขาจะแอดมินขอแคปหน่อยอ่ะมาหนึ่งสองสาม EP 2
ตายมมากยมทั้งคู่เลย
แคปยังจ้า ไหนอ่านเม้นต์หน่อยสิ
เฮ้ยอโลนิวมาอโลนิวบอกมั่ว มั่วไหนก่อน
เฮ้ยแต่ว่า
คือแคปรูปอะไรอะ
ผม เขาไอ้บ้านแอคบ้านเราเขาขอแคปรูปไงบ้าน GMMTV อ่ะไปลงน่าจะเอาไปลง นี่แต่ว่าผมอะรู้สึกขอบคุณแฟนๆมากนะนี่เกินคาดมากนะไม่คิดว่า
เออเหมือน
EP 1แบบยอด retweet จะแบบ400,000กว่าแบบขอบคุณแฟนๆทุกคนมากนะครับที่แบบว่า
เออจริง
มาคอยดูคอยปั่นเทรนแล้วก็ ทุกๆอย่างเลยก็ขอบคุณมากๆเพราะว่าติดเทรนหลายประเทศเลยนะ
ใช่
กระแสดีมาก
เยอะมากๆเยอะมาก
จริงๆพวกผมหลายๆคนแหละดู feedback กันตลอดแหละว่าเออแฟนๆชอบกันไหมหลายๆคนก็ชอบสนุก นี่ผมยังเห็นที่พี่โจ้
ๆใช่ครับ
ผู้กำกับของเราเนี่ยครับชมคุณอยู่เลยนี่น่ารักมาก
อ๋อเห็นแล้วผมเห็นแล้วใช่
เออ สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวเอมี่พิมพ์มาว่าเลยนะสองคนนี้มีผลงานอะไร on ตอนนี้ไหมคะขายหน่อยค่ะอาฟอสขายหน่อยสิ
อืม
มีงานผลงานอะไรบ้าง
อะไรนะครับ
on อยู่ตอนนี้
ผลงานก็มี Perfect 10 Liner เนี่ยแหละครับผมกำลังออนอยู่ เออ ก็ฝากดูฝากทุกคนดูหน่อย
สองทุ่มครึ่งนะครับ
อืมใช่เอาถามบุ๊กดีกว่ามา
ว่า
คุยเรามาคุยเรื่องซีรีส์กันหน่อยไหม
อืมอืม อืมอืม
อันนี้ไงน้องน้องมาร์ค MC ก็เข้ามา
ไหนมา
ติดตามสายลับเทวดาครับเดี๋ยวรอ
มันเหมือน คอมเมนต์
ผมจะรอดูในซีรีส์นะมาร์คปูนมาร์คปูนเดี๋ยวรอดู อ่ะพูดถึงถามบุ๊กเลยดีกว่าพูดถึงพี่อาร์คในมุมของน้องอาร์ม
อือฮึ
คิดยังไงกับลุงรหัสคนนี้นะครับที่เขามาตามตื้อมาชอบเราชอบมายุ่งกับเราตลอดอย่างเงี้ยเออ อืมคิดว่า
ถ้า
ถ้ามองในมุมถ้ามองเนี่ยคิดจะคิดไหมว่าเขากำลังจีบเราอยู่
เอา ถ้าเอาจริงๆนะถ้าสมมติมองอ่ะถ้าสุทุกคนอ่ะดู EP 1มาแล้วอ่ะเออเอาจริงๆอยากให้ย้อนไปนึกถึงสมัย
พูดถึงพี่ อาร์คในมุมของน้องอาร์มนะ
อ่ะใช่ใช่ใช่เนี่ยก็คือ ให้อยากให้ทุกคนลองมองย้อนไปสมัยอนุบาลอะไรอย่างเงี้ย เออคือการที่สมมติมีคนมาแกล้งเราแบบเนี้ยถ้าสมมติตัดซีนที่เออซีนที่เราพอจะรู้นะว่าเหมือนภาพไปรับที่อาร์คใช่ปะเออในมุมมองคนดูก็จะพอรู้อยู่แล้วแหละว่ามันมี
อืม
something like that สักอย่างหนึ่งถูกปะ
อืม
แต่ถ้าสมมติในมุมมองพี่อาน้องอาร์มอ่ะขนาดตัวผมอ่ะยังรู้สึกว่า ก็ไม่ได้รู้สึกเข้ามาจีบอะ get ปะ
อืม
คือมันเหมือนมาแกล้งมากกว่ามาปั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าในความในใจลึกๆอ่ะนี่ก็รู้สึกว่า
เอ๊ะใช่
เขาก็
ใช่ปะวะ
เออใช่ปะนะแต่ด้วยความที่เขามัน perfect ทุกอย่างอ่ะแล้วจริงๆแล้วน้องอาร์มไม่ได้เป็นคนที่แบบ
เออ
ไม่ได้เป็นจุดสนใจขนาดนั้นนะ get ปะแบบเออด้วย
อืม
character ของน้องอาร์มแล้วจริงๆน้องอาร์มไม่ได้เป็นคนที่แบบโหเดินไปไหนสาวก็กรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็คงไม่ได้คิดว่าเออ
อืม
ระดับเหนือเดือนจะมาจีบเขาหรอกถูกไหมเออก็แค่เป็นพี่รหัสคนหนึ่งที่แบบมีนิสัยกวนๆแบบ
อ่า อืม
ขี้ปั่นขี้แกล้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบขี้แอคอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วพอมาอยู่ในสายรหัสอ่ะเขาก็จะแบบ
อืม
มากวนอะไรเงี้ยเออนี่ก็รู้สึกว่าอินกับ
ทุกคนผม ฮัลโหล อะไรอะงงอะเกิดอะไรขึ้น What happened ไลฟ์ผมหลุดอะเกิดอะไรขึ้นอะ ชวนในบุ๊ก งงเลยเออจริงไลฟ์หลุด เนี่ยบุ๊กกดไปแล้วใหม่เพื่อน invest หลุดเฉยมัน หลุดมันดับ
ไปไหนมา ไปไหนมา
มันดับมันดับไป
หวัดดี เร็วหวัดดีน้อง
น่ารักน้องหมาสวัสดีครับ อ่ะ
เดี๋ยวบอกชื่อหลังไมค์ว่าชื่ออะไร
อ่ะแล้วเมื่อกี้ถามน้องอาร์มไปแล้วแล้วน้องอาร์มมีอะไรจะถามไหม
อาถามพี่อาร์ค อ่า
เออ
เออในมุมมองพี่อาร์คเออรู้สึกว่าอาร์เป็นคนแบบไหน
อ่า อืมอืม
อ่ะถ้าสมมติตัวฟอสแบบว่า เจอ เออไม่เอาดีกว่าเอามุมพี่อาร์มเอยเอามุมพี่อาร์คดีกว่าเอามุมพี่อาร์ค
ถาม เออพูดถึงน้องอาร์มในมุมพี่อาร์ใช่ไหม
เอาแบบไม่ spoil นะไม่ spoil
เออ ถามว่าอะไรบ้าง
ถามว่ารู้สึกยังไงเจอน้องอาร์มครั้งแรกแล้วก็แบบว่าเออเห็นน้องอาร์มอย่างเงี้ยรู้สึกยังไง
อืมเห็นน้องอาร์มรู้สึกไง
หล่อมาเลยปะหล่อมาแต่ไกลเลยปะ
<laughs> ดูดีว่าคุณน้องอาร์มเขาแบบว่าเขาประกวดไงเขาแบบถ้าเขาไม่ล้มนี่คือเขาได้เป็นเดือนมหาลัยแล้วนะ
อืม อืม
อืมในมุมพี่อาร์ก็รู้สึกว่าเด็กคนเนี้ย first impression คือเข้าตา
เข้าตา
อ่า เข้าตาเพราะว่า
เข้าตา
พี่อาร์เนี่ย
แต่ว่าคุณยังไม่ได้หลงรักถูกปะ
ต้องดู
อ่า
ไปเรื่อยๆผมว่าพี่อรนเนี่ยเขาเก่ง
เออ
เอาผมพูดงี้แล้วกัน ผมบอกงี้แล้วกันต้อง
เฮ้ย
ใครที่ดูเนี่ยผมว่าอรนคุณอรนเนี่ยเขาเก่งเรื่องนี้ แต่คือผมอะผมก็ชอบตรงนี้ของเขานะแต่ผมจะไม่บอกว่าทำไมผมถึงชอบแต่เดี๋ยวพอซีรีส์มันไปถึงจุดนั้นจริงๆอะเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจว่าที่ผมพูดนะวันนี้มันคืออะไรแต่ตอนนี้ทุกคนจะงงอยู่
อืม อืม
แต่ผมบอกเลยว่าเจอปุ๊บเด็กคนนี้เข้าตา
อ่า
อ่ะผมถาม
ไม่ชินไม่ชินเลยแบบพอมาไลฟ์กับคุณเราต้องมาพูดคุณผมคุณผม
ปกติผมก็เรียกคุณว่าคุณอยู่แล้วเนี่ย
เหรอ
อ่ะผมจะถามบุ๊
อ่าก็เอ้ยเรามาแอบ spoil EP 2 กันดูไหม
ก ผม จะถามผมจะอ่ะขออ่ะผมจะถามบุ๊กต่อนะ
อ่ะ อืม
อันนี้ถามบุ๊กนะ
อ่าโอ เคได้ครับ
ผมจะถามว่า ถ้าในชีวิตจริงเนี่ย ถ้าในชีวิตจริงอ่ะบุ๊กได้เจอกับคนอย่างพี่อาร์ตแบบนี้เลยนะ แล้วเขาเข้ามาหาเราแบบนี้ เราคิดว่า จะคบกับพี่อาร์ตต่อไหมสถานะไหนก็ได้จะเป็นเพื่อนเป็นแฟนหรือว่าเป็นพี่อย่างเงี้ยแต่ว่าเขาอะเข้าหาเราแบบเนี้ยเข้ามาแบบวิธีการเขาคือเขาเข้ามาแกล้งอ่ะเออ
อืม
ถามบุ๊กว่าถ้าบุ๊กเจอคนอย่างเงี้ยในชีวิตอ่ะแบบเจอพี่อาร์ตจริงๆอ่ะบุ๊กจะคบต่อไหมสถานะไหนก็ได้เพื่อนพี่แฟนอะไรเงี้ย
อืมถ้าเอาถ้าสมมติเอาแค่ EP 1นะเอาแค่ EP 1เลยอ่ะ เดี๋ยวขอนั่งนึกก่อนนะ recap ความคิดก่อนว่า EP 1มีอะไรบ้าง
เอา แค่เข้าหาก็ได้ เข้าหามาแบบเนี้ยบุ๊กจะคบต่อไหม คบเป็นเพื่อนก็ได้เป็นพี่ก็ได้เป็นแฟนก็ได้แต่เขาชอบเข้ามาแกล้งเราอ่ะในชีวิตจริงอ่ะน้องบุ๊กเนี่ยจะคบกับพี่อาร์คไหม
อืมอืมอืม
เออ เข้าใจคำถามใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจในความคิดของผมถูกปะ
เออ ในความคิดของบุ๊กนะครับถามบุ๊กนะไม่ได้ถามอาร์มนะ
อ่า อ่า อ่ะถ้า อ่าถ้าสมมติแค่ EP 1นะแค่ EP 1อ่ะถ้าสมมติผมอะผมไม่ครบนะ คือผมเออด้วยความที่แบบพี่อาร์คจะมีความกวนๆนิดนึง
อืม อืม
แล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันมีความกวนๆมีความขี้แอคมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรมีความแบบ โผงผางอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแล้วคือ EP 1เขาก็ยังไม่ได้แสดงอะไรออกมากมายอะไรเงี้ยเออก็น่าจะไม่ครบนะ
ก็แค่แบบว่าไปถึงเข้าหาถึงห้องอาบน้ำถอดเสื้ออ่อยเลยเนาะ
คือเราก็
เต็มที่แล้วดมเสื้อด้วยเว้ยเฮ้ย
เออ เออมันถ้าเป็นตัวผมจริงๆผมก็คงแบบไม่นะ
อืม
ไม่ชอบขี้หน้ามากกว่าเออจะใช้คำว่าไม่ชอบขี้หน้ามากกว่า
อืม
แต่ถ้าสมมติ EP 2 on ไปแล้วอ่ะ จะรู้สึกว่า รู้สึกพี่อาร์คเขามีความอบอุ่น
อืม
เออเอ้ยนี่ผมจดไปด้วยนะเดี๋ยวผม สมัยที่ทำการบ้าน นี่
นะ
แอบ spoil นิดนึง EP 2ผมเขียนชื่อ EP ว่า ลันลาลันลาลันลา
คือครูคือคุณตีกรอบใส่สีว่ามันเป็น emotional นี้ใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ใช่
การที่เอาเวลาคุณเล่นคุณจะได้จำง่าย
คือ แต่อันเนี้ยคือใน character ของอาร์มนะ
อืม
เออใน character ของอาร์มคือผมมาเขียนว่าลันลาลันลาไว้
อืม
เออซึ่งอันนั้นตอนนั้นถ้าให้นั่งมานั่งพูดก็จำไม่ได้แหละแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็น EP ที่แบบ มันน่ารัก น่ารักพอสมควรแหละในมุมมองของอาร์มอ่ะ
อืม อืม
ใช่นี่ผมมีให้หัวใจด้วยนะนี่
อืมอืม
ให้หัวใจ
สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวรอดูรอดูนี่เราสองคนก็ยังไม่ดู EP 2กันเนี่ยเดี๋ยวว่าน่าจะสนุก แล้ว
ใช่นี่
รอดูรอดูแล้วคุณมีอะไรจะถามผมไหมอะ
เออ spoil EP 2ไหม spoil แบบนิดนิด
ฮะ
spoil แบบนิดนิด
อืม
เอาให้คนแบบว่าพอรู้ว่า เนื้อเรื่องมันจะโยงไปในทางไหน
อ่ะ spoil EP 2แบบสามพยางค์ไหม
สามพยางค์เหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อืมสามพยางค์ เอา
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว
ไหม spoil แบบ
ขอคิดก่อนผมขอคิด
เพราะ ว่าถ้าเราพูดยาวเนี่ย เดี๋ยวมันจะเกินไงเราแบบสั้นๆเออให้เราจะเป็น spoil แบบสั้นๆไง spoil สั้นๆดีไหมอีก10 นาทีเอง
เดี๋ยวนะ ได้ได้ อ่าได้ได้ได้
สำหรับผมนะครับผมบอกเลยนะครับว่าผมจะ spoil EP 2นะครับผม สามพยางค์นะครับของผมเลยนะคำแรกเลยก็คือขอนอนตัก
อ่า
อ่ะคุณล่ะคุณล่ะคุณล่ะ
เอาผม spoil ในมุมของน้องอาร์มนะ
อ่า
อ่า เออ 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 เขาเรียกว่า จุดพลิกผันทางหัวใจ
จุดพลิกผันทางหัวใจไอ้เหี้ยหกอุ๊ย
เฮ้ยเราสามพยางค์เหรอเอาสามพยางค์เหรออ่ะอ่ะจุดพลิกผันจุดพลิกผันจุดพลิกผันแล้วกัน
ขอโทษขอโทษ จุดพลิกผัน ส่วนของผมนะครับคุณของคุณคือจุดพลิกจุด
อ่ะ เอ้ย
แต่ผมนี่ของผมมีสามพยางค์ที่ผมให้นะของสำหรับ EP
เฮ้ยเรามาเรียกฟอสกับบุ๊กแมนรู้สึกว่าไม่ชินเลยเวลาเรียกคุณกับผมอ่ะ อ่ะฟอสฟอสฟอส
อ่า
อ่ะฟอสว่าไง
อ่า อ่ะบุ๊กกี้นะครับผมจะให้สามพยางค์สำหรับ
เออ
EP 2ของคุณคือ
อ่ะเอ้ย
จุดพลิกผันนะของผมนะของผมคือหาแฟนอยู่
อ่ะ เอ้ย
อ่าเออ
อ่ะ
spoil EP 2
เราสามรอบนะเราสามรอบนะ
ของคุณอ่ะ
อ่ะ ของฟอสฟอสได้สองรอบแล้วถูกป่ะ
อ่า
อ่ะเมื่อกี้ของผมอ่ะฟอสของฟอส
ของคุณจุดพลิกผัน
คือ อ่าของผมคือ
ของผมหาแฟนอยู่
หาแฟนอยู่
คุณอะไรต่อคุณอะไรต่อ
อ่า ของบุ๊กคือ โดนลุกหนัก
อืม
โดนลุกหนักแล้วกัน
อืม
อ่าอ่ะ
โดนลุกหนัก
ของฟอส
ของผมอีกคำหนึ่งที่ผมให้นะครับสามพยางค์นะ
อืม
สิ่งนั้นมาก
<laughs> อินเทรนมาเพื่อน
สิ่งนั้นมาก
เออ
ผมได้ยินตั้งแต่วันนี้ตอนที่เราไปในงานแล้วผมเห็นคนพูดเยอะมากเลยว่าสิ่งนั้นมากสิ่งนั้นมาก
เออ
ผม spoil EP 2ให้ทุกคนเลยว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน
เออ
EP 2นะครับสิ่งนั้นมากครับสามพยางค์
อ่า
อืมอ่ะ
ผมรู้แล้ว
แล้วคุณล่ะอ่ะเอาอีกอ่ะ
อ่า เดี๋ยวนะมันเกินสามพยางค์อะสิ ผม spoil ไปถึงท้าย EP เลยแล้วกัน
อะไร อ่ะ สามพยางค์นะสามพยางค์
เออ แปลกๆนะ
อืม
แปลกๆนะ
อืม
อืม อ่ะอีกสักคันอีกสักอันอีกสักอัน
อีกสักอันนะ
อืมอีกสักอัน
ของผมนะแปลกๆนะของคุณนะของผมคือ มีคนป่วย
อ่า
เออคุณอะไรยังไงเดี๋ยวคุณไปดูกันเอาเองนะครับแฟนๆทุกคน
อ่าของผม ได้แหละของคุณมีคนป่วยใช่ปะ
เออ
ของผม มีคนร้อง
มีคนร้อง
มีคนร้องร้องร้องไห้ร้องไห้
อ่า อ่า
เออ เอ้ยหนุกดีอ่ะ
ถ้าของ ถ้าของคุณมีคนร้องงั้นผมก็คือนาสิบมาก
หนุกดี เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อ่ะเออเดี๋ยวอีกสักรอบก็เดี๋ยวผมจะให้คุณถามผมบ้าง
เออ อ่า
เพราะเมื่อกี้ผม ถามคุณไปแล้วไงว่า ถ้าในชีวิตจริงอ่ะเจอคนอย่างพี่อาร์จะคบต่อไหมเดี๋ยวคุณต้องถามผมกลับดีไหม
อ่าโอเคโอเคอ่า
ไม่งั้นเหมือนผมถามคุณคนเดียวไง
อ่าได้ได้อ่างั้นถามเลยถามเลยว่าอ่ะ
อ่าอ่า อ่ะถามเลย ถามว่า
อ่ะถ้าสมมติฟอสเจออ่ะสมมติมึงเจอ น้องอาร์มแบบเนี้ยแบบ
อืม
อย่างเงี้ยคนแบบเนี้ย
อืม
เอาแค่ EP หนึ่งนะเอาแค่ EP หนึ่งรู้สึกยังไง
หมายถึงว่า
หมายถึงว่าถ้าสมมติตัวฟอสอะเจอคนแบบน้องอาร์มอะ
แบบไหนอ่ะ
เออ
เรื่องอะไร
ใช่มี เออในเรื่องนิสัย รู้สึกว่า
อ้าว
เออ
เนี่ยพี่จอมเข้ามา
อยาก โอ้ยพี่จอมสวัสดีครับ
อ่ะต่อต่อ ต่อต่อ
อ่ะ ถ้าสมมติฟอสตัวมึงเจอน้องอาร์มอย่างเงี้ยรู้สึกว่า อยากคบหาสมาคมด้วยอยู่หรือเปล่า
อืม
ถ้าเป็นคนนิสัยประมาณนี้ เป็นคนขี้วีนแบบนี้เป็นคนแบบว่า โวกเวกโวยวายแบบเนี้ยจะยังคบต่อไหม จะยังอยากเอาตัวเข้าไปหาอยู่ไหมยังอยากแบบยังอยากคุยด้วยอยู่ไหม
อืมถ้า คือถามในมุมของฟอสที่มองอาร์มใช่ไหม
อืมเอาตัวฟอส
คือส่วน คือส่วนตัว inner ผมอะ ทุกคนจะรู้ว่าผมเป็นคนแบบว่าถ้าใครมาพร้อมกันเราเรียกเพื่อนใครมาก่อนเราผมเรียกพี่ใครมาเด็กกว่าก็เป็นรุ่นน้องเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าการที่อาร์มเป็นรุ่นน้องแล้วเข้ามาเรียกไอ้ฟอสว่าเฮ้ยมึงอะไรอย่างเงี้ยผมอาจจะรู้สึกแปลกๆเพราะผมมาบอกทุกคนเสมอว่าเฮ้ย
อืม
ถ้าบุ๊กก็เคยเห็นใช่ไหมแล้วแบบว่าใครเป็นรุ่นน้องมาเรียกผมว่าไอ้ฟอสหรือว่าเรียกมึงอย่างเงี้ยผมจะงงหน่อยผมบอกไอ้เหี้ยมึงเด็กกว่ากูมึงก็ต้องเรียกกูว่าพี่นะ
อืม เออ เออเออใช่ใช่จำได้อยู่เพราะว่าช่วงที่เราถ่ายกันแรกๆอ่ะแล้วบทของอาร์มอ่ะต้องเรียกต้องเรียกอาร์คว่ากูอ่ะ จำได้เลยมันจะมีจังหวะที่ฟอร์ดแบบฮะ
อืม
มึงแบบมึงเรียกกูแบบนี้เหรออะไรเงี้ย
เออเออ
เออเออจำได้ปะ
เออเออเออ
เออแล้วผมก็บอกคุณว่าเออมันเป็น
ในซีรีส์ในซีรีส์
เออในซีรีส์นะเออแล้วผมก็บอกคุณว่าเออมันเป็น character ของน้องอาร์มเขาน้องอาร์มคือเขาจะเรียกพี่อาร์คว่ากูกับพี่อาร์คสลับกันอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ว่าถ้าเป็นในชีวิตจริงอ่ะผมว่าผมอ่ะคบน้องอาร์มได้แต่ว่าผมอะต้องปรับ latitude mindset เขาก่อนว่ามึงจะมาเรียกกูว่าไอพี่
เอ้ย
มึงจะมาเรียกกูว่ามึงไม่ได้
เอ้ยแต่ว่าฟอร์ดอะเอาจริงปะตัวมึงไงเหมือนพี่อาร์คมากๆเลยนะเอาจริงปะ นี่เวลา
เออ ต้องมีสัมมาคารวะกันนิดนึง
คือ เออใช่ใช่
เพราะฟอร์สเป็น
พี่อาร์ค
คนอย่างนั้น
เออพี่อาร์คก็เป็นคนที่ feel แบบ แต่ไม่รู้ว่าพี่อาร์คอะเขาอยากให้น้องอาร์มอะเรียกเรียกดีๆเพราะอะไรเงี้ยถูกปะ
อืม
อาจจะคนละอย่างกับของฟอร์ดปะ
อืมยังไงนะฮะ
เออคือพี่อาร์คอะเขาก็อยากให้น้องอาร์มเรียกเรียกว่าเรียกดีๆถูกปะเรียกพี่อาร์คว่าพี่อาร์คไม่ได้เรียกกูมึงถูกปะ
อาจจะอยาก ให้เรียกอีกแบบ อ่า
เออ ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่
เอออาจจะ
แต่ถ้า เออแต่ถ้ามองแบบฟอสอย่างเงี้ยที่มองอาร์มก็คงจะบอกเฮ้ยน้องอาร์มพี่ว่าเองเด็กกว่าพี่อ่ะเองต้องเรียกพี่ว่าพี่นะคงบอกอย่างนี้ก่อนแต่คือคบอะคบอยู่แล้วเพราะว่าอาร์มนิสัยดีไงถ้าดูจาก
เออ
เท่าที่เล่นด้วยกันมาคืออาร์มนิสัยดีคบได้เป็นคนน่ารัก ก็คงอาจจะต้องปรับ
อืม
mindset นิดเดียวอะไรเงี้ยอ่ะ
อืมอืมอืม
ประมาณนั้น
อ่า
ไหน
เอาอย่างนี้ไหมเอาเราเอาเป็นแบบมุมมองคนดูไหม
อืม
อยากถามมึงว่าเอ้ยอยากถามฟอสว่าถ้า
เนี่ย3 นาทีเดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์แล้วก่อนยังไงนะ
เออถ้า อ่ะถามตัวฟอสเองนะถ้าสมมุติในมุมมองคนดูเลยนะในมุมมองฟอสเองเลยแล้วก็มองไปที่พี่อาร์คกับน้องอาร์ม
อืม
รู้สึกว่า
ในคน ดูนะฐานะคนดูนะ
เออในคน ดูนะที่ รู้สึกว่าพี่อาร์คอะ เข้าถึงเข้าหาน้องอาร์มถูกต้องไหม ในการจะ อยากรู้จักใครสักคนหนึ่งอะ
คือเด็กๆอ่ะในฐานะคนดูผมก็เคยนะตอนเด็กหมายถึงว่า
อืม
คือเด็กๆเราก็แบบว่าเด็กอนุบาลอย่างเงี้ย เราก็แบบเออเราแบบเออเราชอบใครเราก็ชอบไปแกล้งเขาอย่างเงี้ยก็เป็นนะครับยอมรับจริงๆ
อืม
เด็กๆนะ
อืม
เด็กๆแบบเด็กแบบอนุบาลเลย <laughs> เราก็คือเราก็ทำตัวไม่ถูกเราจะเข้าไปยังไงอ่ะถูกปะ
อืม
เราต้องหาเรื่องแกล้งเขาเออแต่ว่ามันก็เด็กอ่ะเออ
อืมอืมอืม
เออก็เลยเข้าใจอาร์ต <laughs> ก็เลยเข้าใจ
อ่า
เออแต่เราแกล้งด้วยความเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เออเราแกล้งด้วยความเป็นห่วง
นี่เอาจริงปะ นี่รู้สึกว่า EP 2อะทุกคนจะเริ่มรู้แล้วแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะ
อืม
แต่จริงๆแล้วอะอยากให้ทุกคนติดตามไปถึง EP 3 EP 4
อยากให้ดูผมอยากให้ทุกคนอยู่ยันจบ24เลยนะครับผม
ถ้าสมมติ เออใช่อีเออใช่ใช่ใช่ EP 2อ่ะนี่จะรู้สึกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น EP ที่เล่าเรื่องแล้วกันเล่าเรื่องความสัมพันธ์
อืม
ต่างๆของ
อืม
ก็ยัง ก็จะทุกคนก็ยังจะได้เห็นแบบอาร์คอาร์มตีกันอยู่แล้วแหละ
อ่ะ 2 นาที2 นาที
อ่ะอีก2 นาที
ลุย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 
ใช่แต่ว่า EP 3 EP 4อ่ะจะ รับรองว่าสุดยอด
อ่ะ
อ่า
อ่ะตาผมบ้างผมก็อยากจะฝากทุกคนนะครับแฟนๆทุกคนนะครับใครที่รอดูซีรีส์เรื่องนี้รับรองเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้น่าติดตามจริงๆเพราะว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจกันมากมีครบทุกอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นตลก comedy feel good ดีทุกอย่างซีรีส์เรื่องเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนเนี้ยทุกคนเนี่ยจะเห็นความแบบ ใครที่กำลังแบบอยากได้ความหวานผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ตอบโจทย์นะครับแล้วบอกเลยว่า EP ต่อไปเนี่ยก็จะยิ่งเข้มข้นเข้มข้นขึ้นไป
ใช่ครับ
ยังไงฟอสกับบุ๊ก
นะครับครับ
สองคนตรงนี้ก็ขอฝากซีรีส์ด้วยอ่ะฝากแฮชแท็กอีกรอบนะ Perfect 10 Liner EP 2นะครับผม
นะครับ ครับฝากนะครับ
เดี๋ยว เราจะไปกันแล้วเพราะเราก็ต้องไปนั่งดูสดพร้อมทุกคนเหมือนกัน
เออเอ้ยจะดูผ่านไหนอ่ะพอดูยังไงอ่ะไออันนี้ถามจริงๆนะเพราะว่า
ดูในแอปไง
เออ
GMM ในแอปไงู
จะด จะดูในทีวีป้ะหรือว่าจะดู
ดูในวันดี ดูผ่านแอปฉันดูผ่านแอปฉันอยู่ข้างนอก
อ๋อ เอ้ยแต่ว่ามันอ๋อแต่ดู YouTube มันก็จะ delay กว่าถูกป่ะ
เดี๋ยวดูในแอป
โอเคโอเค
ไป เดี๋ยวเราต้องไปแล้ว
ได้ครับ ฝากด้วยนะครับ Perfect 10 Liner EP 2นะครับฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ EP 2นะทุกคนใครดูแล้วชอบก็เข้ามา
ครับ
recap กันใน X นะไปแล้วบ๊ายบายบุ๊กเจอกัน
ครับ บ๊ายบายเพื่อนเจอกัน
บ๊ายบายครับ